สวัสดีปีใหม่ครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ พาท่าน ผู้ชมมาปีนต้น นะครับปีนต้นทุเรียนต้นพระเอกของสวนครับ หนึ่งเดียวที่สูงใหญ่ นะครับ13 ปีนะครับ ปลูกปี52นะครับ ชุดแรก นะครับ ออกดอกนะครับ ดอกก็จะเริ่มบานแล้วดอกเริ่มบานแล้วนะครับ ปรากฏว่าเขา จะมีมาอีกชุดหนึ่งครับผม ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เนื่องจากอากาศแปรปรวนหรือยังไงไม่ทราบนะครับ ออกมาชุดหนึ่งแล้วแล้วก็กำลังบานแล้วนะครับ แต่ไม่มากครับ ตามที่ ลงคลิปไปให้ชม ปรากฏว่าตอนนี้เขา มีออกมาอีกหนึ่งชุด เป็น เหยียดตีนหนูแล้วนะครับ เยอะอยู่ นะครับข้างบนก็ เยอะ ชุดที่สองนะครับ เยอะแต่ก็ยังน้อยกว่าปีที่แล้วครับ แต่ก็ยังดีครับ ที่ออกมาให้ เพราะว่าชุดแรกที่ออกมานี่ น้อยมาก ถึงน้อยมากที่สุด ปีนขึ้นมา4 เมตร ชุดสองนี่จะออกไปปลายกิ่งก่อนนะครับไปปลายกิ่งก่อน แล้วก็จะ ค่อยๆทยอยออกมา มองไม่ชัดครับ นู้นนะ ที่บริเวณยอดนี่ก็ ทยอยออกมาเยอะแล้วนะครับ ตีนหนูเล็กนะครับ เป็นปีแรกนะครับที่ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ชุดนี้ออกมาก่อนนะครับ คิดว่าจะได้แค่นี้แล้วนะครับ ปรากฏว่าออกมาอีกหนึ่งชุด ไม่รู้ว่าผลจะเป็นประการใดครับ จะสมบูรณ์ไหมจะสลัดไหม รอดูกันต่อไปครับ ปลูกทุเรียนแบบอินทรีย์มันก็อย่างนี้แหละครับ เดาใจยากนะครับ กำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ ปล่อยเป็นตามธรรมชาติ ปีนี้ไม่ได้ผสมเกสรเลยครับให้เขาผสมเองเลยนะครับ เพราะว่าออกน้อย เลยน้อยๆนะครับ ให้เขาผสมเองลองดูครับว่าเขาจะติดมากน้อยขนาดไหน ทุกทีช่วยผสมให้ก็ติดได้ไม่มากเท่าที่ควรนะครับ รอลุ้นครับปีนี้ ว่าจะได้สักกี่ลูก ทั้งชุดใหม่ชุดเก่านะครับ ชุดใหม่มาเหยียดตีนหนูเล็กแล้วครับ เหยียดตีนหนูเล็กแล้ว โอเคครับพาชมที่นี่แหละครับ อยู่ด้านบนครับสูงๆกำลังให้น้ำอยู่ครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับเฮงๆรวยๆทั้งปีทั้งชาตินะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ